คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็วันที่ 16 ช่วงเย็นนะครับ เราจะมาทำสูตรของฮานอยธรรมดาในวันที่ 17 วันพรุ่งนี้ครับ ลองดูครับเพราะอาจารย์จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับกลับกรุงเทพแล้ว โอเคลองมาดู เพราะฉะนั้นจะลงคืนนี้เลยนะครับคือวันที่ 16 ผลการช่วงเย็นที่ผ่านมาฮานอยธรรมดาเรายังต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ เราเข้ามาแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง ติดตามชมได้นะครับ ผลสรุปของสูตรของรัฐบาลไทยนี้ สวยงามมากครับ สูตรกระทบชน100สูตรเราเข้ารางวัลที่ 1 นะ เข้า 6 ตัวเลย เข้า 2 ตัวล่างด้วย ไม่ว่าสูตรกับกระทบชนนะ ชุดเล็กบนเล็กล่างเข้าหมดเลย ลองไปดูนะครับว่าผลสรุปเป็นยังไงแล้วจริงหรือไม่จริงนะครับ ลองติดตามชมได้ แต่คลิปนี้เรามาว่ากันถึง 2 ตัวล่างแล้วกัน ประชาสัมพันธ์กันนิดนึง เพราะเมื่อกี้พูดไปแล้ว ในคลิป 3 ตัวบนนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปแล้วงั้น2ตัวล่างก็คือจะพูดนิดหน่อยแค่นี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู 2 ตัวล่างโดยใช้แนวทางเดิมคือวิ่งล่าง ประกบกับกระทบชน100สูตรนะครับ เฟ้นหามที่ 17 ครับวันพุธพรุ่งนี้นะครับ เรามาดูกันวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับ ใช้สูตร5งวด ฮานอยธรรมดานะครับฮานอยปกติ 17 มิถุนายน ใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วยล่างครับ แล้วไปบวก 6 กับ 3 คงที่ สถิติ 5 งวดนะครับนี่ผลการออก 3 ตัวบน 2 ตัวล่างในผลการคำนวณทั้ง 5 งวดเขาว่าถูกต้อง 5 งวด เดี๋ยวมาดูกันครับสถิติ งวดที่ 6 งวดที่จะถึงเราจะมาคำนวณทีละขั้นตอนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขอขยายนิดนึงครับ จะได้เห็นชัดเจนเอาละครับ หลัก 10 บวกหน่วยล่างบวก 6 กับ 3 คงที่นี่ผลการคำนวณ 70 ครับ ออก 77 7 เข้าตำแหน่ง 2 ตัวล่าง 3667 6 เข้า 10 ล่าง 2 งวดแล้วงวดที่ 3 9 2 9 4 9 เข้า 10 ล่าง 70 0 0 0 เข้า 2 ตัวล่าง 1 4 4 5 4 เข้า 10 ล่าง เรียบร้อยครับ ถูกต้อง ถูกต้องทั้ง 5 งวดนะครับ สูตร 1 2 3 4 5 วิ่งล่างถูกต้อง 5 งวด มาดูงวดที่ 6 ครับ หลัก 10กับหน่วยล่าง หลัก 10 เลขอะไรครับ เลข 6 หน่วยล่างเลข 5 ผลรวมคือ 11 เอาเลข 1 ครับ เดินหน้า 6 ได้เลข 7 7 เดินหน้า 3 คงที่ได้เลข 10 เอาเลข 0 เอาละครับ วิ่งล่างได้เลข 7 กับเลข 0 10 บวกหน่วยล่างบวก 6 กับ 3 คงที่ วิ่งล่างหน่อยธรรมดาสถิติ 5 งวด 17 มิถุนายน 2563 7 กับ 0 เอาครับ 7 กับ 0 เราก็จะเห็นว่าเลข0กับเลข7ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเอาขึ้นต้นเลยเอาเลข0ขึ้นต้น04 0 07ก่อนนะครับขอโทษครับ07 04 06 09 03แล้วก็02ตัวนี้7700ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะได้เป็น7 7 4 7 6 7 9 7 3 7 2กันไว้นิดนึงครับ3ชุดนะ เราก็จะได้เป็นเดี๋ยวขออนุญาตลดหน้าจอขนาดลงนิดนึง เราก็จะได้เป็นเลขอะไรเอ่ย46 49ครับ69ทีนี้เรามาดูตัวเน้นคนชอบน้อยชุดนะครับ07 09 74 73 46ครับ เรียบร้อยครับ นี่คือชุดเลขล่างนะครับ1 Subscribe ไลค์แชร์ครับเป็นกำลังใจซึ่งและกันท้ายนี้นะครับ นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย